Morning. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่นนะตื่นอาบน้ำสระผมเรียบร้อยสำหรับวันนี้ นารินชีวิตตอนเช้าๆนั่นนะแต่ละคนแอะแฮะแอะแฮะพุ่นนะ พับผ้าเน่าค่ะ ติดมากค่ะ ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะผ้าพื้นนี่จนบ่เป็นสีชมพูแล้วค่ะ เป็นสีแหล่แล้วค่ะ ติดมากค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเอาขึ้นเอาลง เอาขึ้นเอาลงนะคะ ขึ้นข้างบ้านลงข้างบ้าน เดี๋ยวนี้ลงบ่ได้ค่ะ มีน้องหมากุกกี้นั่นน่ะ มองดูต้นแอปเปิลสิคะดกมากค่ะเนี่ยพับเรียบร้อยค่ะ นั่นน่ะแต่ละวัน พับผ้าเรียบร้อยโอ้เกิดงามงามงามปะ อ๋อ อ๋อ ไปลูกลงข้างล่าง หาอาหารเช้ากิน ถือเอาไอ้นั่นลูก Come on. ปิดไฟ ปิดไฟลูก ปิดไฟ นั่นน่ะน้องหมาได้ยินเสียงนารินลงบันได
Daddy, Daddy, I used my cat. How did you know?
I figured that's what it was.
How?
I just guessed.
I'm just gonna like climb over this.
Come on, Cookie.
Daddy, smell my hair. I used a lot of soap.
That's shampoo.
Cookie. Cookie. Cookie.
Good girl. Good girl.
บรรยากาศเช้านี้นะคะโอ้ยลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้ว บรรยากาศเช้าๆอากาศจะเย็นหน่อยนะคะเที่ยงๆมาก็ อบอุ่นขึ้นมาหน่อยเย็นๆมาก็หนาวอีกค่ะ นั่นน่ะเสียงกาแฟได้แล้ว เอ้ย ว่าไง เจ้าคุกกี้หน่อย กาแฟได้ละค่ะเช้าๆก็จะประมาณนี้ละค่ะ กาแฟ แต่ละวันค่ะ ว่าจะพาเพื่อนๆไปนั่งจิบกาแฟหน้าบ้าน อากาศเย็นแม่บ้านเลยบ่อยากออกไปดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปสวนน้ำนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ แต่โอกาสก่อนหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วค่ะเอ๊ะฤดูใบไม้ร่วงก็อากาศจะเย็นหนาวแล้วค่ะ
Then it's only this side.
Got the new one. Oh, good, good.
Sit, paw, good girl.
Good job, my dear. Yummy cookie?
Oh, buddy. Come on now. It's okay. Too excited, huh? Too excited. Too excited. You need a bath, Cookie. You're stinky. You're stinky. You're stinky.
Think so?
Mm-hmm.
How good do I smell?
Oh, you smell like a rose. Easy, easy.
เสียงดังอ่ะ เล่นนะเบาๆหน่อยได้ไหม ดู Come on, come, come. สองพี่น้อง ความสุขของสองพี่น้อง นั่นน่ะ บรรยากาศ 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 บรรยากาศตอนบ่ายๆนะคะ บ่ายก็ยังทันได้บ่ายค่ะ 11 โมงค่ะ ยังทันได้บ่ายเนาะค่ะ ยังเช้าอยู่ เพราะว่า 11 โมงน่ะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ สวนผสมผสาน ของแม่บ้านอเมริกาค่ะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผักที่กินได้ ผลไม้ที่กินได้เนาะค่ะ ดอกงามอีหลีค่ะ คือฟักทองของแม่บ้านค่ะ กวางกินใบไปหลายเติบค่ะ เห็นไหม กวางเพิ่นมาเด็ดใบกิน นี่แหละค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าบ่มีรั้วเนาะค่ะเนาะ กวางก็จะกิน ทำไมแม่บ้านไม่ทำรั้วสวนผัก เพราะว่าในหมู่บ้านนี่เขามีกฎเกณฑ์ค่ะ ถ้าจะทำสวนจริงๆ ต้องเอาเป็นเรื่องเป็นราว ทำรั้วสวนให้สวยงามประมาณเนี้ยค่ะ เลยบ่อยากเฮ็ดค่ะ ก็เลยแม่บ้านก็เลยออกไอเดีย ปลูกแซมสวนดอกไม้ไปประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เห็นไหม มีดอกไม้แล้วก็มีมะเขือเทศ ปีหน้าแม่บ้านจะลองปลูกอีก ปีนี้ปลูกเร็วโพด บ่ขึ้นค่ะ งามคักดอกไม้เนี่ยค่ะ สีม่วง สวยเลย ก็จะเป็นตามฤดูกาลซีซั่นดอกไม้เนาะค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงจะมาแล้วค่ะ เลย บรรยากาศณเวลานี้ สายๆก็อากาศอุ่นแล้วนะคะ จะอากาศหนาวก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ สายๆปลายๆ โอ้ แตงโม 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 โอ้ย ใหญ่ ใหญ่นะ อุ้มเบิ้งลูก อุ้มเบิ้ง อุ้ม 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 อุ้ม
Let me hold it.
โอ้ Heavy, heavy. I know. <laughs> หนัก Cookie, not for you. ต้องมีส่วนร่วมกันเนาะเจ้านี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะปอกนะคะ จะแดงหรือบ่แดง ซื้อมาทุกครั้งก็แดงนะคะ แตงโมต้องมีติดบ้านค่ะ หน้าแตงโมนะคะ หน้านี่ โอ้ มาดูพร้อมกันค่ะ มาดูพร้อมกัน ทะดา แดงคัก แดงแน่ แดงอีหลี แดงอีหลอ เห็นไหม ครึ่งนี้เก็บไว้ ปอกครึ่งนี้ เรียบร้อยค่ะ หวานน้ำเยอะค่ะแตงโมช่วงนี้
Go see mommy.
What you think? Oh, look at that. <laughs>
Cookie was looking for you out the window, Mommy.
Oh, jealous.
Mm-hmm. She looked over there, she looked over there. <laughs> Right, Cookie? Where's Mommy? She said, where's Mommy?